คัมภีร์วิถีเซียนตอนที่1หมู่บ้านในหุบเขา เจ้าบื้อที่สองนอนเบิกตากว้างจ้องมองขึ้นไปบนหลังคาซอมซอที่ทำจากหญ้าคาและโคลนตมร่างของเขาถูกคลุมไปด้วยผ้าห่มผืนเก่าที่เปลี่ยนไปจากเดิมจนเป็นสีเหลืองเข้มและยังมีกลิ่นเหม็นอับลอยมาส่วนคนที่นอนหลับฝันหวานส่งเสียงกรนอยู่ข้างๆก็คือพี่รองนามหานเถ่าห่างจากเตียงประมาณ5นิ้วคือกำแพงดินที่เกิดรอยแตกขึ้นตามกาลเวลาซึ่งเขามักได้ยินเสียงบ่นจู้จี้ของแม่ลอยมาจากอีกฟากหนึ่งของกำแพงและบางครั้งก็ได้ยินเสียงพ่นลมฟอดฟอดของพ่อที่กำลังสูบบ้องยาสูบดังแทรกเข้ามาถึงตอนนี้สายตาของเขาก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าเขาจึงค่อยๆข่มตาลงพยายามบังคับตัวเองให้นอนหลับโดยเร็วเพราะเขารู้ดีว่าถ้าไม่รีบหลับเสียตั้งแต่ตอนนี้พรุ่งนี้เช้าต้องตื่นไม่ไหวแน่นอนนั่นหมายความว่าเขาจะไม่ได้ไปเก็บฟืนบนเขากับเพื่อนๆตามที่ได้นัดกันเอาไว้ซึ่งเจ้าบือที่สองคนนี้มีนามว่าหานลี่ชื่ออันไพเราะนี้แลกมากับการที่พ่อของเขาต้องเอาขนมวอโถหรือขนมที่ทำโดยแป้งข้าวโพดสีเหลืองๆ2ชิ้นไปอ้อนวอนให้ผู้อาวุโสจางในหมู่บ้านช่วยตั้งให้เมื่อสมัยที่ผู้อาวุโสจางยังเป็นหนุ่มเขาเคยเป็นเพื่อนนั่งเรียนกับลูกขุนนางในเมืองซึ่งในหมู่บ้านเขาเป็นคนเดียวที่รู้หนังสือดังนั้นกว่าครึ่งของเด็กในหมู่บ้านเขาคนนี้นี่แหละที่เป็นคนตั้งชื่อให้คนในหมู่บ้านมักจะเรียกหานลี่ว่าเจ้าบื้อที่สองอันที่จริงเขาก็ไม่ได้บื้อเหมือนชื่อล็อกในทางกลับกันเขาเป็นเด็กฉลาดที่สุดในหมู่บ้านแต่เขาก็เหมือนกับเด็กคนอื่นๆตรงที่นอกจากคนในครอบครัวแล้วก็แทบจะไม่มีใครเรียกเขาว่าหานหลี่เลยแต่กลับเป็นฉายาว่าเจ้าบื้อที่สองที่เขาได้ยินจนคุ้นหูจนถึงตอนนี้แล้วที่เขามีฉายาว่าเจ้าบื้อที่สองก็เพราะว่าในหมู่บ้านนี้มีเด็กอีกคนหนึ่งชื่อเจ้าบื้อที่หนึ่งนั่นเองฉายาเหล่านี้ไม่ได้ชื่อแปลกอะไรเพราะยังมีเด็กในหมู่บ้านอีกหลายคนที่ถูกเรียกว่าไอ้ลูกหมาไอ้เบือกและอื่นๆซึ่งฟังอย่างไรก็ไม่ได้รู้สึกดีไปกว่าการถูกเรียกว่าเจ้าบื้อที่สองสักเท่าไหร่และถึงแม้ว่าหานลีจะไม่ชอบให้ใครมาเรียกว่าเจ้าบื้อที่สองแต่เมื่อได้ฟังเช่นนี้เขาก็ปลอบใจตัวเองอยู่ตลอดว่าอย่างน้อยก็ดีกว่าคนอื่นๆรูปร่างหน้าตาของหานลีไม่ได้ดูสะดุดตาไปกว่าใคร เขามีผิวคล้ำเหมือนเด็กชนบททั่วไปแต่ความคิดของเขากลับเป็นผู้ใหญ่กว่าเด็กวัยเดียวกันมากนักเขาฝันไว้ว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องออกไปจากหมู่บ้านเล็กๆนี้เพื่อออกไปดูโลกภายนอกที่ผู้อาวุโสจางเคยพูดถึงบ่อยๆหานลีไม่กล้าที่จะบอกความฝันของเขากับใครในหมู่บ้านเพราะเกรงว่าทุกคนจะหัวเราะเยาะว่าเด็กที่ไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมคนหนึ่งกลับมีความคิดที่แม้แต่ผู้ใหญ่ยังไม่กล้าคิดทุกคนต่างรู้ดีว่าเด็กวัยเดียวกันกับเขารักที่จะเล่นสนุกไปวันๆส่วนความคิดพิสดารอย่างเรื่องที่จะออกจากหมู่บ้านนั้นไม่มีอยู่ในความคิดของเขาเป็นแน่ครอบครัวของหานลีมีทั้งหมด7คนเขามีพี่ชาย2คนพี่สาว1คนและน้องสาวอีก1คนส่วนเขาเป็นลูกคนที่4และปีนี้ก็เพิ่งจะครบ10ขวบครอบครัวของเขาฐานะลำบากจนถึงขั้นที่คนในบ้านจะต้องสลับหมุนเวียนกันอิ่มท้องซึ่งแต่ละปีจะได้กินเนื้อสัตว์แค่ไม่กี่มื้อเท่านั้นในขณะที่หานลีกำลังเคลิ้มเคลิ้มครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่นั้นใจเขาก็คิดเพียงแต่ว่าพรุ่งนี้ตอนขึ้นไปบนเขาจะต้องเก็บเบอร์รี่แดงที่น้องสาวสุดที่รักชอบกินมาให้ได้เยอะๆตอนเที่ยงของวันรุ่งขึ้นขณะที่หานหลี่กำลังฝ่าแดดร้อนลงจากเขาพร้อมกับแบกฟืนที่สูงประมาณครึ่งหนึ่งของเขาเอาไว้ด้านหลังส่วนด้านหน้าก็มีถุงเบอร์รี่ถุงใหญ่ซ่อนไว้ในเสื้อในเวลานั้นเขากลับไม่รู้เลยว่ามีคนมาที่บ้านและคนผู้นั้นก็คือผู้ที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของเขาไปตลอดชีวิตคนสำคัญที่ว่านี้เป็นญาติสนิทที่สุดและคืออาแท้ๆของเขาเองอาสามได้ยินว่าอาสามเป็นผู้ดูแลโรงน้ำชาเมืองใกล้ๆพ่อและแม่คอยพูดเสมอว่าอาสามเป็นคนที่มีความสามารถตั้งแต่ก่อตั้งตระกูลมา100 กว่าปีมีแค่อาสามที่มีฐานะที่สุดในสมัยเด็กหานหลีเคยเจออาสามอยู่แค่ไม่กี่ครั้งอาสามคือคนที่คอยช่วยเหลือครอบครัวของเขามาโดยตลอดอย่างพี่ใหญ่ก็ได้อาสามพาไปฝากตัวเป็นศิษย์กับช่างตีเหล็กท่านหนึ่งในเมืองและอาสามยังมักจะให้คนเอาของกินของใช้มาให้พ่อและแม่อยู่บ่อยครั้งดังนั้นไม่แปลกที่หานลีจะรู้สึกประทับใจในตัวของอาสามของเขาอย่างยิ่งและเขาก็รู้ด้วยว่าพ่อและแม่รู้สึกซาบซึ้งใจมากเช่นกันแม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยเอ่ยปากพูดออกมาสักครั้งพี่ใหญ่คือความภาคภูมิใจของครอบครัวได้ข่าวว่านอกจากได้กินนอนอยู่ที่นั่นแล้วเขายังได้รับเงิน30เหรียญทองแดงทุกเดือนและเมื่อได้เป็นช่างเต็มตัวเขาก็จะสามารถหาเงินได้มากขึ้นไปอีกเมื่อไรก็ตามที่พูดถึงพี่ใหญ่พ่อและแม่ก็มักจะแสดงสีหน้าภูมิใจมากราวกับว่าเป็นคนละคนถึงแม้ว่าหานหลี่จะเป็นแค่เด็กแต่เขาก็แอบรู้สึกอิจฉาพี่ใหญ่อยู่ไม่น้อยจนทำให้เขาคิดอยากจะเป็นศิษย์ช่างฝีมือสักคนในเมืองเล็กๆและกลายเป็นช่างที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองเพราะอย่างนี้ทุกครั้งที่ได้เห็นอาสามสวมเสื้อผ้าใหม่เดินมาพร้อมกับใบหน้ากลมๆและหนวด น้อยๆเขาก็จะรู้สึกตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมากหลังจากที่เอาฟืนไปวางไว้หลังบ้านแล้วหานหลี่ก็เดินเข้าไปคำนับอาสามที่อยู่หน้าบ้านอย่างเขินอายคารวะท่านอาสามพูดจบก็ยืนหลบไปข้างๆคอยฟังบทสนทนาของทั้งสามคนอาสามส่งยิ้มมาทางหานหลี่พร้อมกับชมว่ามีสัมมาคารวะดีจากนั้นก็หันไปคุยกับพ่อและแม่ของเขาถึงจุดประสงค์ในการมาเยือนครั้งนี้ถึงแม้ว่าเขาจะยังเป็นเด็กไม่เข้าใจทั้งหมดที่อาสามพูดแต่เขาก็พอจะจับใจความได้บ้างได้ความว่าโรงเตี๊ยมที่อาสามดูแลอยู่นั้นเป็นของสำนักสัตตทมินสำนักนี้ถูกแบ่งออกเป็นสายในและสายนอกและเมื่อไม่นานมานี้เองอาสามเพิ่งได้เข้าเป็นศิษย์สายนอกของสำนักนั่นหมายความว่าเขาสามารถเลือกเด็กอายุ7ถึง12 ปีเข้ารับการทดสอบเข้าเป็นศิษย์สายในของสำนักได้ทุกๆ5 ปีสำนักสัตตทมินจะเปิดรับศิษย์ใหม่ซึ่งการทดสอบนี้จะเริ่มขึ้นในเดือนถัดไปตัวอาสามนั้นไม่มีบุตรสืบทอดเขาจึงนึกถึงหานลีขึ้นมาได้พอดีคนขี้หวาดกลัวอย่างพ่อเมื่อได้ยินคำที่ไม่คุ้นหูอย่างยุทธภพหรือสำนักอะไรทำนองนี้ก็เริ่มรู้สึกลังเลและตัดสินใจอะไรไม่ถูกเสียงพ่อหยิบบ้องยาสูบขึ้นมาสูบแรงๆดังซูดหนึ่งครั้งแล้วก็นั่งอยู่อย่างนั้นไม่พูดอะไรอีกแม้แต่คำเดียวตามที่อาสามได้กล่าวมาสำนักสัตตทมินคือสำนักที่ใหญ่ที่สุดในรอบๆบริเวณกว่า100 ลี้นี้และถ้าได้เป็นศิษย์ในสำนักนอกจากจะได้เรียนรู้ฝึกฝนวิทยายุทธแล้วยังได้เงิน1 ตำลึงทุกเดือนด้วยและถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านการทดสอบได้เป็นศิษย์ในสำนักก็ยังมีโอกาสเป็นศิษย์นอกสำนักอย่างอาสามที่คอยดูแลจัดการกับกิจการของสำนักเมื่อได้ยินว่าทุกเดือนจะมีเงินมอบให้ทั้งยังมีโอกาสได้เป็นคนมีหน้ามีตาดังเช่นอาสามพ่อของหานหลี่ก็ไม่ลังเลที่จะตอบตกลงในทันทีและทันทีที่ตอบตกลงอาสามก็ดีใจเป็นอย่างมากก่อนกลับอาสามได้ให้เงินจำนวนหนึ่งไว้กับหานหลี่เอาไว้ซื้อสมุนไพรมาบำรุงร่างกายเพื่อใช้รับมือกับบททดสอบที่กำลังจะมาถึงและจะกลับมารับเขาในอีก1 เดือนพูดจบอาสามก็หันไปบอกลาพ่อพร้อมกับลูบหัวหานหลีอย่างเอ็นดูก่อนจะกลับเข้าเมืองไปถึงแม้ว่าหานหลีจะไม่เข้าใจในสิ่งที่อาสามกล่าวมาทั้งหมดแต่เขารู้ว่าเขาจะได้เข้าเมืองไปหาเงินก้อนใหญ่กลับมาและสิ่งที่เขาฝันไว้มาโดยตลอดก็ใกล้จะเป็นจริงขึ้นมาทุกทียิ่งคิดก็ยิ่งทำให้เขาตื่นเต้นจนนอนไม่หลับอยู่หลายคืนหลังจากนั้น1 เดือนอาสามก็ได้กลับมารับหานหลีตามสัญญาและก่อนออกเดินทางพ่อก็ได้สอนให้เขามีความซื่อสัตย์ไม่ขัดแย้งกับผู้อื่นและต้องรู้จักอารุ่มอร่วยส่วนแม่ได้กำชับให้เขาดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีขณะที่รถม้ากำลังเคลื่อนตัวอยู่นั้นหานหลี่ก็มองเห็นพ่อและแม่ของเขาห่างออกไปทุกทีทุกทีเขากัดริมฝีปากตัวเองแน่นและพยายามกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมา แม้ว่าหานลี่จะเป็นเด็กที่ดูโตกว่าเด็กวัยเดียวกัน แต่เขาก็ยังเป็นเพียงแค่เด็ก10 ขวบ การจากบ้านครั้งแรกทำให้เขารู้สึกเศร้าและลังเลใจ แต่เขาก็ตั้งใจเอาไว้แล้วว่า เขาจะรีบหาเงินก้อนใหญ่และกลับมาหาพ่อแม่ให้ได้ เมื่อถึงตอนนั้นพวกเขาจะไม่มีวันแยกจากกันอีก แต่หานหลี่หารู้ไม่ว่าตั้งแต่วันนี้เงินทองจะไม่มีความหมายกับเขาอีกต่อไปเลย เพราะตอนนี้เขากำลังก้าวเดินสู่เส้นทางที่ต่างจากปุถุชนทั่วไป เส้นทางที่จะทำให้เขาก้าวเข้าสู่การเป็นเซียน